ศึกเสือสมิง เสือเย็นปะทะ หัวใจสมิง สองวิชาสมิง เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้ เป็นตำนานที่เกี่ยวกับการร่ำเรียนวิชาอาคมไสยศาสตร์ที่เป็นไสยศาสตร์มืด โดยวิชาที่จะกล่าวถึงนี้ มันสามารถทำให้คนแปลงกายเป็นเสือได้ ซึ่งก็ได้ถูกเรียกรวมๆว่า วิชาเสือสมิง แต่วิชาเหล่านี้มีความแตกต่างกันไปตามลักษณะการฝึกฝน และวิชาที่เป็นที่นิยมมากก็คือวิชาเสือเย็นและหัวใจสมิง ทั้งสองวิชา มีข้อห้ามและพลังอำนาจที่ต่างกัน เพราะลักษณะดวงวิญญาณเสือที่ใช้ในการกลายร่างนั้นจะต่างกัน ในส่วนของวิชาเสือเย็นคือความเชื่อของทางภาคเหนือของประเทศไทย โดยเชื่อกันว่า ผู้ที่บำเพ็ญเพียรตบะและจิตใจจนสงบและบริสุทธิ์ถึงขั้นสุดแล้ว คนผู้นั้น จะสามารถใช้คาถาเรียกดวงวิญญาณของเสือร้ายที่ตายไปแล้ว ให้มาเข้าสิงร่างเพื่อที่จะได้แปลงร่างเป็นเสือได้ โดยวิชานี้มีข้อห้ามอยู่ว่า ในระหว่างที่อยู่ในร่างแปลงของเสือ คนผู้นั้น จะต้องห้ามเผลอกินของคาวๆหรือเลือดเนื้อของสิ่งมีชีวิตเข้าไป ไม่เช่นนั้นละก็ คนผู้นั้น จะไม่สามารถกลับคืนร่างคนได้ บางทีก็บอกว่าอาจจะกลับคืนร่างคนได้แต่อาจจะต้องกลายเป็นเสือสมิง และต้องกินมนุษย์เป็นอาหารเท่านั้นจึงจะเป็นการระงับการกลายร่างเป็นเสือสมิงได้ ในส่วนของวิชาใจสมิงนั้นจะเป็นวิชาที่เรียกดวงวิญญาณที่เป็นเสือตบะแก่กล้าหรือวิญญาณเสือสมิง ให้มาเข้าสิงสู่ในหัวใจ ซึ่งก็จะทำให้คนผู้นั้นได้กลายเป็นเสือสมิงได้เช่นกัน แต่วิชาหัวใจสมิงนี้มันมีพลังอำนาจที่สูงมากกว่า เพราะดวงวิญญาณที่เรียกมาสิงสู่นั้นส่วนมาก มันจะเป็นดวงวิญญาณของเสือสมิงซึ่งเป็นวัตถุดิบในการแปลงกาย ทำให้มีความเข้มขลังและโหดเหี้ยมดุดันมากกว่าวิชาเสือเย็นเป็นอย่างมาก เพราะวิชาใจสมิง มันก็คือการหลอมรวมจิตใจของทั้งคนและเสือสมิงเอาไว้ด้วยกัน วิชานี้ จึงควบคุมได้ยากมากกว่า เพราะอาจจะต้องถูกสัญชาตญาณของเสือเข้าครอบงำได้โดยง่าย คนที่ฝึกวิชาหัวใจสมิงและได้ถูกวิญญาณของเสือสมิงเข้าครอบงำคนผู้นั้นก็จะต้องกลายเป็นอมนุษย์ที่เรียกว่าสางสมิงซึ่งมีลักษณะเป็นครึ่งคนครึ่งเสือ สางสมิงนี้ถือว่ามีพลังอำนาจที่สูงกว่าเสือสมิงเพราะเป็นผู้ที่ฝึกวิชาอาคมติดตัวอยู่แล้วและเมื่อได้กลายเป็นสางสมิงแล้ว มันจึงได้มีทั้งความเฉลียวฉลาดแบบมนุษย์ และก็มีวิชาอาคมเข้มขลังแบบจอมขมังเวท พวกมันยังมีสัญชาตญาณดิบแบบสัตว์ป่า และมีตบะแกร่งกล้าของเสือสมิง ตามหลักแล้วทั้งวิชาเสือเย็นและวิชาหัวใจสมิง ทั้งสองวิชานี้หากปะทะกันวิชาหัวใจสมิงและผู้ที่ได้กลายเป็นสางสมิงย่อมมีชัยมากกว่า แต่การต่อสู้จริงๆนั้น ล้วนมีปัจจัยในการต่อสู้มากกว่านี้ และนี่ มันก็คือเรื่องราวการปะทะกัน ระหว่างสองสุดยอดวิชานี้ณวัดแห่งหนึ่ง ที่อยู่ถัดจากหมู่บ้านเล็กๆขึ้นไปบนเขาราว2 กิโลเมตร ที่วัดแห่งนี้ เคยมีหลวงตาท่านหนึ่ง ที่มีคำร่ำลือว่า ท่านนั้นแกร่งกล้าทั้งด้านการฝึกจิตและวิชาอาคม จึงไม่แปลกนักที่ในอดีต วัดแห่งนี้มักจะถูกใช้เป็นลานประลองวิชาของหลวงตาและเหล่าหมอผีผู้มีวิชาอาคม แน่นอนว่ามีพระหลายรูปไม่เห็นด้วยกับการแสดงอวดอุตริวิชาของหลวงตาท่านนั้นเพราะมัน ไม่ใช่กิจของสงฆ์ และยังถูกต้องห้ามด้วยกฎของสงฆ์ แต่ก็ไม่มีพระในวัดแห่งนี้กล้าห้ามปรามท่านแต่อย่างใดเพราะหลวงตาท่านนั้น ก็เป็นพระอาวุโสของวัดแห่งนี้ ในภายหลังหลวงตาท่านนั้น ได้มรณภาพไปด้วยความชรา แต่หลังจากที่หลวงตาได้มรณภาพไปแล้ว ก็มีเหล่าหมอผีหรือผู้มีวิชาอาคมยังคงมาที่วัดแห่งนี้โดยไม่ขาดสาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตาหน่วยวัย60 ปีที่ตอนแรกๆแกก็มาขอลองวิชากับพระที่วัดแห่งนี้ แต่พออยู่นานๆวันเข้า ตาหน่วย ก็ดันกลายเป็นเด็กวัดไปซะงั้น ตาหน่วย กลายเป็นคน ที่คอยช่วยงานวัด ไม่ว่าจะเป็นงานบุญที่ชาวบ้านจัดมา หรือเวลาที่ชาวบ้านเจ็บตายและหามกันมาที่วัด ตาหน่วยก็จะรับหน้าที่เป็นสัปเหร่อ คอยจัดงานศพให้ ความสะอาดของวัดก็ไม่เคยขาดตกบกพร่อง ก็นับว่าตาหน่วยแกก็เป็นคนดีพอสมควร ในตอนที่มีพวกหมอผีอยากมาลองดีลองของในวัดแห่งนี้ ส่วนมาก ตาหน่วยก็มักจะอาสาไปรับหน้าที่แทนพระภายในวัด เพราะแกนั้นเข้าใจและไม่อยากจะให้พระที่ตั้งใจมาออกบวชเพื่อปฏิบัติธรรมจะต้องมาอวดอุตริวิชาแบบนี้ เหล่าหมอผีผู้มีวิชาอาคมที่มักมาลองดีที่วัดแห่งนี้ ต่างก็พากันพ่ายแพ้ให้กับตาหน่วย และหนีกลับไปแทบไม่ทัน เรียกได้เลยว่า วัดแห่งนี้ได้รับการคุ้มครองจากตาหน่วย เมื่อตาหน่วยต้องต่อกลอนกับเหล่าหมอผีหรือพวกเล่นของลองวิชาเข้ามากๆ มันก็กลายเป็นว่าในภายหลังเป้าหมายของพวกเล่นของลองวิชา จึงได้หันเหมาที่ตาหน่วยแทนวัด และในวันนี้ ผู้ที่มาเยือนวัดแห่งนี้ มันก็คือจอมขมังเวทสายแข็ง วัดแห่งนี้ต้องเผชิญหน้ากับของจริงเข้าซะแล้ว หมอผีไร้นามท่าทางเข้มขลังได้มาเยือนที่วัดแห่งนี้ แน่นอนว่าตาหน่วยต้องไปต้อนรับเป็นอย่างดี ในค่ำคืนนั้น ที่ลานกลางวัด ตาหน่วยได้เดินเข้าไปเผชิญหน้ากับหมอผีไร้นามผู้นั้นในทันที หมอผีไร้นามมันผู้นี้มีแรงกดดันวิญญาณมหาศาล ตาหน่วยสัมผัสได้ แม้จะมีประสบการณ์เผชิญหน้ากับหมอผีที่มีฝีมือดีมามาก แต่ตาหน่วยก็ไม่เคยรู้สึกเสียวสันหลังจนต้องสะท้านเย็นยะเยือกไปทั้งตัวแบบนี้ หมอผีผู้นี้มันไม่ใช่ธรรมดา ตาหน่วยถึงกับเหงื่อตก ทั้งสองจอมขมังเวทไม่ได้มีการพูดคุยเพื่อยังเชิงกันแต่อย่างใด ทั้งคู่ต่างคนต่างก็สวดบริกรรมคาถาเข้าใส่กันแบบไม่ยั้ง บทสวดภาษาที่แตกต่าง เรียกลมพายุกันโชกเข้าหาอย่างรุนแรง ลมพัดอย่างบาคลั่ง พระเณรในวัดต่างก็พากันหวาดหวั่นกับการต่อสู้ในครั้งนี้ แน่นอนว่าการต่อสู้ด้วยคาถาของทั้งสองคนต่างก็กินกันไม่ลงเลย แต่ทางตาหน่วยดูท่าว่าจะเสียเปรียบมิใช่น้อย ตาหน่วยมีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด ต่างกับหมอผีไร้นามผู้นั้นที่มีท่าทางนิ่งเฉย แน่นอนว่าถ้าขืนตาหน่วยยังปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปแบบนี้ ตาหน่วย ย่อมพ่ายแพ้เป็นแน่ตาหน่วยจึงต้องงัดสุดยอดวิชาก้นหีบออกมาสู้ ซึ่งวิชานั้นก็มีชื่อว่า วิชาเสือเย็น ตาหน่วย ได้ใช้คาถาเรียกดวงวิญญาณเสือตบะแก่กล้าเข้ามาสิงร่างของตนก่อนที่ตาหน่วยจะกู่ร้องคำรามออกมาเป็นเสียงของเสือโคร่ง และร่างกายของตาหน่วย ก็ค่อยๆแปรเปลี่ยน กลายเป็นเสือโคร่งรายพาดกรขนาดมหึมา ที่มีท่าทางดุดัน แน่นอนว่าสภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าหากว่าคนทั่วไปได้เห็น ก็คงจะต้องตกตะลึงจนตาค้างแต่นั่นมันไม่ใช่สำหรับหมอผีไร้นามผู้นี้ เพราะหมอผีไร้นาม มันได้แต่ยิ้มออกมาที่มุมปากราวกับว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรสำหรับมันเลย เสือร้ายในร่างจำแลงของตาหน่วย ได้พุ่งเข้าไป หมายจะเล่นงานหมอผีไร้นาม หมอผีไร้นาม ได้แต่โดดหลบหลีกไปโดยไม่มีทางปัดป้องราวกับว่าหมอผีไร้นามผู้นี้ มันได้เก็บงำฝีมือที่แท้จริงเอาไว้ แต่ร่างมนุษย์หรือจะต่อกรกับเสือโคร่งตัวเครื่องได้ หมอผีไร้นาม ไม่สามารถหลบพ้นกรงเล็บของเสือร้ายได้ เมื่อเกิดบาดแผล สีหน้าของหมอผีไร้นามผู้เรียบเฉย ก็เริ่มแปรเปลี่ยนกลายเป็นดุดันและโหดเหี้ยม แล้วร่างกายของหมอผีไร้นามผู้นี้ มันก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนกลายร่างเป็นอมนุษย์รูปร่างยังคงความเป็นมนุษย์ แต่สิ่งที่แปรเปลี่ยนไปนั้นก็คือกรงเล็บที่แหลมคมและฟันที่แหลมใบหน้าของมันก็ดูคล้ายๆกับเสือ ซ้ำทั้งร่างกายยังเต็มไปด้วยลายเหมือนกับเสือ สภาพที่เห็นแบบนี้ ทางโบราณเขาเรียกว่าสางสมิง ไอ้หมอผีไร้นามผู้นี้ มันได้เรียนวิชาใจสมิงจนมัน ได้กลายเป็นสางสมิงไปแล้ว แน่นอนว่าตามความเชื่อสางสมิงมีพลังอำนาจมากกว่าวิชาเสือเย็น แต่นั่นมันก็ไม่ได้ทำให้เสือโคร่งของตาหน่วยหวาดหวั่นแต่อย่างใด ทั้งสองจึงได้เข้าโรมรันต่อกรกันอย่างดุเดือด การต่อสู้ในครั้งนี้มันช่างสูสีจนทั้งสองจอมขมังเวทในร่างของเสือร้าย ต่างบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ ร่างเสือโคร่งของตาหน่วยก็ได้กลับหดเล็กลงกลายเป็นมนุษย์ดังเดิม ด้วยอาการสะบักสะบอมแต่หมอผีไร้นามนั้นกลับต่างออกไป มันยังคลุ้มคลั่งในร่างของสางสมิงอยู่ ตาหน่วย ได้แต่คาดเดาไว้ว่านี่คงจะเป็นผลกระทบของการร่ำเรียนวิชาใจสมิง เพราะหมอผีผู้นี้ มันอาจจะถูกวิชาย้อนกลับเข้าตัวจนควบคุมไม่ได้ ร่างสางสมิงมันจึงได้คลุ้มคลั่งและพุ่งเข้ามาหมายจะทำร้ายตาหน่วยเพื่อเอาชีวิต ทันใดนั้นเอง ก็ได้มีพระรูปหนึ่งปราดเข้ามาขวางมันเอาไว้ ท่าน ใช้มือจับที่หน้าผากของสางสมิงเอาไว้ ซึ่งมันเองก็สงบนิ่งและไม่คลุ้มคลั่งก่อนที่ท่านจะสวดบริกรรมคาถา และร่างของสางสมิงตนนั้น ก็ค่อยๆกลับคืนกลายเป็นหมอผีไร้นามดังเดิม หมอผีไร้นามได้แต่ก้มลงกราบพระรูปนั้นและขอบคุณท่าน เช่นกันตาหน่วย ก็ได้ประจักษ์กับสายตาแล้วว่า พระที่วัดแห่งนี้ จริงๆแล้ว ก็มีอยู่หลายท่าน ที่มีวิชาอาคมแกร่งกล้าแต่พวกท่านนั้นไม่อยากจะอวดอุตริวิชาหากไม่จำเป็น วัดแห่งนี้เท่าที่ดูๆคงไม่จำเป็นที่จะต้องให้ตาหน่วยมาช่วยเหลือหรือคุ้มกันอีกต่อไปแล้ว ตาหน่วยและหมอผีไร้นามทั้งคู่ จึงได้กอดคอกันและเดินทางออกจากวัดไปเพราะรู้แล้วว่าเหนือฟ้าก็ยังคงมีฟ้า
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ